สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้เราก็จะอยู่กันที่ศึกฟุตบอลคาราบาวคัพในรอบที่สามนะครับก็ผมคัดมาห้าคู่จะเป็นคู่ที่น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ครับเชลซีนะครับจะเจอกับไบรตันนะครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซน่อลแอสตัน วิลล่าครับจะเจอกับเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลครับจะเปิดถิ่นแอนฟิลด์จะรอเจอกับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็วันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกไปเยือนนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ สำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับก็เมื่อวานมีบอลเต็งอยู่หนึ่งตัวนะครับซึ่งบอลเต็งคู่นี้เนี่ยผมเลือกไปที่รายการลาลิก้าสเปนนะครับก็จะเป็นคู่ของมาโยกาเจอกับบาร์เซโลนาคู่นี้ครับผมเลือกต่อบาร์เซโลนาไปที่ราคาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็จบเกมอย่างที่ทราบนะครับเกมนี้ก็ค่อนข้างจะพลิกล็อกนะครับเป็นมาโยกานะเปิดบ้านเสมอกับบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์สองประตูสองก็เรียกได้ว่าบาร์เซโลนาผิดฟอร์มมาสองนัดบินโมเตงก็ยังไม่มาตามนัดก็ต้องกราบขออภัยสำหรับบินนี้ด้วยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกคาราบาวคัพในรอบที่สามนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์ผงาดแอสตัน วิลล่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามวิลล่าปาร์คจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับวิลล่ารั้งอันดับที่หกนะครับแข่งไปแล้วหกนัดชนะสี่แพ้ไปสองเกมยิงได้สิบสองเสียไปสิบประตูมีอยู่หกคะแนนมีอยู่สิบสองคะแนนนะครับส่วนฝั่งเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบห้าแข่งไปแล้วหกนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่เกมยิงได้ห้าเสียไปสิบประตูมีอยู่สี่คะแนนครับสถิติ head to head ครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการก็ไม่น่าเชื่อนะว่าในรอบห้าเกมนี้ครับแอสตัน วิลล่าเก็บชัยชนะเหนือเอเวอร์ตันได้ทั้งห้าเกมรวดเลยโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเป็นแอสตัน วิลล่าเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับวิลล่าครับเก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วิลล่าบุกไปเอาชนะเชลซีมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของวิลล่าในรอบห้าเกมวิลล่าพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งเอเวอร์ตันฟอร์มห้านัดหลังสุดเอเวอร์ตันชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอเวอร์ตันบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งผลประกอบการของเอเวอร์ตันในรอบห้าเกมเอเวอร์ตันพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแอสตัน วิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่วันนี้ครับวิลล่าจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามรายก็จะมีชาร์ลมิงดิเอโกคาร์ลอสแล้วก็เอมิลาโนบูเอนเดียนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าวิลล่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็จะมีปาอูตอเรสจากคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นดักลาสลุยนะครับจะเล่นคู่กับเลนเดอร์ดินองเกอร์นะครับโดยที่ตัวริมเส้นวันนี้ก็จะมีลีออนไบลี่จะขึ้นทางริมเส้นกับจาคอบแรมซี่นะครับคู่หน้าวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นจอห์นดูแรนจะเล่นหน้าคู่กับโอเมลี่เคลลี่มันนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของชอนไดวันนี้ครับเอเวอร์ตันจะมีรายงานตัวผู้เล่นประจำสองรายเช่นเดิมนะครับก็จะเป็นไซมอนโคแมนกับเดลี่อาลีซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเอเวอร์ตันจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็จะมีไมเคิลคีนจากคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็จะมีอามาดูโอนาน่านะครับจะเล่นคู่กับไทเลอร์ออนยังโก้นะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นเนลโมปายโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นโนเอลโมปายนะครับจะเล่นหน้าคู่กับยูเซฟเซมิตี้นะครับซึ่งราคาคู่นี้นะครับก็เป็นแอสตันวิลล่าต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับบางสำนักก็เป็นวิลล่าต่อที่ราคาครึ่งกับลูกแต่ว่าราคาไหลจากหลายๆสำนักนะครับราคาไหลไปที่วิลล่าต่อที่ราคาครึ่งกับลูกราคาหน้าตอนนี้ราคาไหลไปที่แอสตันวิลล่าต่อที่ราคาครึ่งกับลูกถ้าเราไปต่อฝั่งวิลล่านะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด ถ้าเราไปลองฝั่งเอเวอร์ตันราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยถ้ามองถึงผลถ้ามองถึงผลงานในลีกนะครับวิลล่าเนี่ยก็ถือว่ามีผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีส่วนเอเวอร์ตันครับผลงานฤดูกาลนี้ก็ย่ำแย่ตั้งแต่เปิดลีกมาเลยนะผ่านไปหกเกมในลีกเอเวอร์ตันชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเพียงเท่านั้นเองนะครับบวกกับ head to head คู่นี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งวิลล่าทำผลงานได้ดีกว่ายามที่ได้เจอกับเอเวอร์ตันเป็นวิลล่านะชนะมาห้าเกมรวดยามเจอกับเอเวอร์ตันนะครับบวกกับนะฮะห้าเกมหลังสุดก็เป็นวิลล่าที่ทำเงินจากเอเวอร์ตันได้ทั้งห้าเกมรวดด้วยนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยก็สองทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ช่วงหลังเอเวอร์ตันก็มีฟอร์มที่กลับมากระเตื้องขึ้นมาบ้างหลังจากที่เกมล่าสุดก็บุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ สามหนึ่ง ส่วนวิลล่าครับช่วงหลังก็มีเกมที่แพ้บ้างนะก็จะมีเกมแพ้สลับกับเกมชนะกันไปนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มของวิลล่าก็ยังคงลุ่มๆดอนๆอยู่เหมือนกันแต่จากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาผมมองว่าวันนี้ครับวิลล่าที่ได้เล่นในบ้านค่อนข้างจะมีทรงกว่าบวกกับรายการนี้ครับเป็นคาราบาวครับผมมองว่าอูไนเอเมรี่ที่เป็นเจ้าพ่อบอลถ้วยเนี่ยเกมนี้น่าจะเน้นถ้าเทียบกับเอเวอร์ตันที่ผลงานในลีกไม่ดีทำให้เอเวอร์ตันครับจำเป็นที่จะต้องเน้นผลงานในลีกมากกว่าฉะนั้นเนี่ยแอสตันวิลล่าที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยผมมองว่าน่าสนใจมากกว่าบวกกับราคาที่มันไหลขึ้นจากแรกเริ่มเดิมทีเป็นแอสตันวิลล่าต่อที่ราคาครึ่งลูกนะตอนนี้ราคามันไหลไปที่วิลล่าต่อที่ราคาครึ่งลูกผมมองว่าวันนี้แอสตันวิลล่าจะผ่านเอเวอร์ตันไปได้ฉะนั้นคนนี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าที่มีทีเด็ดทีขาดมากกว่าเกมรุกก็น่าสนใจกว่าถึงแม้ว่าเกมล่าสุดเอเวอร์ตันทีมเยือนจะมีฟอร์มที่กระเตื้องแต่เกมนี้ครับเป็นเกมบอลถ้วยผมมองว่าอูไนเอเมรี่จะเน้นมากกว่าฉะนั้นคนนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะ ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับยังอยู่กันที่ศึกคาราบาวคัพในรอบที่สามนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์บลูเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนกนางนวลไบรตันโฮปอัลเบียนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเชลซีตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่แข่งไปแล้วหกนัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสามเกมยิงได้ห้าเสียไปหกประตูมีอยู่ห้าคะแนนนะครับส่วนฝั่งไบรตันรั้งอันดับที่สามแข่งไปแล้วหกนัดชนะห้าแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สิบแปดเสียไปแปดประตูมีอยู่สิบห้าคะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเชลซีครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งไบรตันเก็บชัยชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมกระชับมิตรเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นเชลซีเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปด้วยสกอร์สี่ประตูสามนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการเชลซีครับชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีเปิดบ้านแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของเชลซีในรอบเกมเชลซีพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งไบรตันฟอร์มห้านัดหลังสุดไบรตันชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไบรตันนะครับเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไปด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งผลประกอบการของไบรตันในรอบห้าเกมไบรตันพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเชลซีภายใต้การคุมทีมของมาริซิโอโปเชตติโนวันนี้ครับเชลซีก็ยังคงประสบปัญหาผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยนะถ้าจะนับแค่ตัวหลักๆเนี่ยก็จะมีเวสลีย์โฟฟาน่าเทเวอร์ชาโลบาเคนนี่ชุกูเมยากาโรเมโอลาเวียคิดเฟอุนกุนคูแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายที่ติดตัวแบนก็จะเป็นมาโรกุโตนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าโปเชติโนก็จะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีตีโก้ซินวาจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็จะมีคอนเนอร์การาเกอร์จะเล่นคู่กับมาเซตไคเซโดนะครับโดยที่สามนรกวันนี้ก็จะมีลาฮิมเซอร์ลิงเอนโซ เฟอร์นันเดสแล้วก็โคพาเมอร์นะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางนิโคลัสแจ็กสันจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับไบรตันภายใต้การคุมทีมของโรเบโตเดชาบี้วันนี้ครับไบรตันจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สองรายเช่นเดิมนะก็จะเป็นจาคุบโมเดอร์กับคูริโอเอนซิโซนะครับ ซึ่งวันนี้ครับคาดว่าไบรตันจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับก็จะมีลูอิสดังจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นคาร์ลอสบาเลบาจะเล่นกลางคู่กับบิลลี่กิลมอร์นะครับโดยที่สามในโลกวันนี้ก็จะมีซอลลี่มาร์ตอันซูฟาตีแล้วก็คาอารุมิโตมะหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางชาวเปโดจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ซึ่งราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเชลซีนะครับแรกเริ่มเดิมทีดูเหมือนว่าต่อที่ครึ่งลูกนะแล้วก็ดูเหมือนว่าหลายๆสำนักราคาจะไหลมาที่เชลซีต่อที่ราคาปปราคาณตอนนี้นะครับราคามาที่เชลซีต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งเชลซีราคาน้ำก็จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า ถ้าเราไปลองฝั่งไบรตันราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานในลีกก็ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้เชลซีกับไบรตันเนี่ยผลงานแตกต่างกันอย่างลิบลับเชลซีครับเก็บได้เพียงห้าคะแนนจากการลงเล่นลีกไปหกนัดนะส่วนทางไบรตันเนี่ยเก็บได้สิบห้าคะแนนจากการลงเล่นไปหกนัดซึ่งทั้งสองทีมนี้ก็มีผลต่างคะแนนถึงสิบคะแนนด้วยกันตรงนี้ก็บ่งบอกว่าเชลซีณชั่วโมงนี้ค่อนข้างจะโคม่าเลยบวกกับฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมก็เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะสวนทางกันนะเชลซีครับก่อนหน้านี้นะครับฟอร์มดีเลยจากห้าเกมหลังสุดเชลซีมีเกมชนะติดต่อกันมาสองเกมแต่ว่าเป็นสามเกมหลังสุดที่เชลซีไม่ชนะใครเลยแล้วก็มีเกมแพ้ถึงสองเกมเริ่มจากแพ้ฟอเรสต์ไป หนึ่งศูนย์ ไปเสมอกับบอร์นมัธมา ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เป็นเกมล่าสุดนะไปแพ้กับแอสตันวิลล่ามา หนึ่งศูนย์ เรียกได้ว่าสามเกมเนี่ยเชลซีค่อนข้างจะห่วยเอาเรื่องเลยนะนะครับส่วนฝั่งไบรตันเนี่ย ส่วนทางกับฝั่งเชลซีเลยก่อนหน้านี้ครับไบรตันก็มีเกมที่แพ้ไปนะนะครับแต่ว่าช่วงหลังไบรตันก็เรียกได้ว่ากลับมาฟอร์มร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งมีเก็บชัยชนะได้สามเกมจากห้าเกมหลังสุดแต่ว่ามีเกมที่แพ้ไปเกมหนึ่งนะก็เป็นเกมยูโรปาลีกเป็นไบรตันเปิดบ้านแพ้กับ เอ อี เค เทน ทีมจากกรีซไป สามสอง แต่ในเกมลีกไบรตันก็กลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นครับคู่นี้ถ้ามองจากภาพรวมนะครับถ้ามองถึง line up ก็ต้องยอมรับว่าเชลซีชุดนี้ยังคงมีปัญหาหลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็นเกมรับนะฮะแผงมิดฟิลด์หรือว่าเกมรุกที่ยังไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับไบรตันขุมกำลังชุดนี้ของไบรตันก็ถือว่าเป็นชุดผสมนะเนื่องจากไบรตันก็อาจจะมี rotation บ้างแต่ผมมองว่าแนวรุกของไบรตันก็อยู่กันอย่างครบครันแบบนี้เชลซีวันนี้ผมมองว่ารอดยากเนื่องจากเชลซีเองก็ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยโอเคเลยครับเชลซีนะอาจจะได้พักเต็มตัวเนื่องจากเชลซีไม่มีเกมกลางสัปดาห์อย่างที่บอกครับบอลถ้วยแบบนี้ทั้งสองทีมน่าจะ rotation มากกว่านี้แต่จากเลยราคาที่เปิดมาวันนี้ครับเป็นทีมที่ฟอร์มไม่ดีอย่างเชลซีเป็นฝ่ายต่อฉะนั้นครับผู้ที่ผมมองว่ามีโอกาสสูงมากที่ผลจะไปออกที่หน้าเสมอถ้าผลไปออกที่หน้าเสมอส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ไบรตันจะมาเอาอยู่ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างไบรตันจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับยังอยู่กันที่ศึกคาราบาวครับในรอบที่สามก็จะเป็นคู่ระหว่างผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม จี เทค Community Stadium จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเบรนท์ฟอร์ดครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสามแข่งไปแล้วหกนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปสองเกมยิงได้เก้าเสียไปเก้าประตูมีหกคะแนนส่วนฝั่งอาร์เซนอลรั้งอันดับที่ห้าแข่งไปแล้วหกนัดชนะสี่เสมอสองยังไม่แพ้ใครยิงได้สิบเอ็ดเสียไปหกประตูมีอยู่สิบสี่คะแนนนะครับ สถิติ head to head ครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเบรนท์ฟอร์ดครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันไปหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งอาร์เซนอลครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับในรอบห้าเกมก็ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้กับเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งผลประกอบการของเบรนท์ฟอร์ดในรอบห้าเกมเบรนท์ฟอร์ดไม่เคยพาทำเงินเลยนะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลฟอร์มห้านัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้อาร์เซนอลไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไปด้วยสกอร์สองประตูสองผลประกอบการของอาร์เซนอลในรอบห้าเกมอาร์เซนอลพาทำเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์วันนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดก็มีปัญหาผู้เล่นเจ็บค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะก็จะประกอบไปด้วยดิโก้เฮนรี่โจชัวดาซิวาเชดอนบัปติเต้เควินเชสแล้วก็มิเกลดัมสกัดนะครับและจะมีผู้เล่นที่ติดโทษแบนอีกหนึ่งรายก็จะเป็นอีวานโตนี่ที่ยังคงติดโทษแบนยาวอยู่นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าโทมัสแฟรงก์ก็จะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีคริสโตเฟอร์อาร์เจอร์เนี่ยจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง สาม คนวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นแฟรงค์ออนเจก้าวิตลี่ยาเนลแล้วก็ชามานกอดอสนะครับโดยที่ สาม แนวรุกวันนี้ก็คาดว่าจะใช้คีนลุยส์พอตเตอร์เนอโมปายแล้วก็ยอนวิซ่านะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าวันนี้ครับอาร์เซนอลก็ยังคงมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่นะก็จะมีจูเลียนแชมเบอร์โทมัสปาเตกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็เลนโดทัสซานะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่ามิเกลอาร์เตต้าก็จะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีวิลเลียมซาลิบาจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้ก็คาดว่าจะใช้ไคฮาวเวิร์ดโมเมดเอลเนนี่แล้วก็จอร์จินโยนะครับโดยที่สามแนวรุกวันนี้ก็จะมีเอมิลสมิธโลเอ็ดดี้เอ็นเคเทียแล้วก็ลิสเนลสันนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาปปบางสำนักก็เป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาปปถ้าเราไปลองฝั่งเบรนท์ฟอร์ดราคาน้ำก็จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเราไปต่อฝั่งอาร์เซนอลราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานในลีกก็เป็นอาร์เซนอลผลงานดูดีกว่าชัดเจนเลยนะนะครับเบรนท์ฟอร์ดสตาร์ทฤดูกาลนี้ก็ถือว่าไม่ดีนะซึ่งในลีกจากหกเกมนะครับเบรนท์ฟอร์ดชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเก็บได้หกคะแนนนะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลในลีกก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะดูดีหลังจากที่ผ่านหกเกมชนะไปได้สี่แล้วก็ยังไม่แพ้ใครเก็บมาได้สิบสี่คะแนนนะครับยิ่งถ้าเรามาดูฟอร์มการเล่นก็สอดคล้องกันเลยนะเนื่องจากเบรนท์ฟอร์ดณชั่วโมงนี้ไม่เคยเอาชนะใครเลยจากห้าเกมหลังสุดบวกกับสองเกมหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดก็แพ้มาสองเกมติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับนิวคาสเซิลแล้วก็แพ้กับเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็ห้าเกมหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดไม่เคยพาทำเงินเลยส่วนทางกับฝั่งอาร์เซนอลที่ในเกมหลังสุดนี้อาร์เซนอลไม่เคยแพ้ใครนะครับแล้วก็มีเกมชนะสามเกมจากห้าเกมหลังสุดซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นอาร์เซนอลค่อนข้างจะสดใสกว่านะถ้าเกมนี้เป็นพรีเมียร์ลีกนะครับผมมองว่าอาร์เซนอลจัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มแล้วก็บุกมายำใหญ่เบรนท์ฟอร์ดแน่นอนแต่เกมนี้เป็นเกมบอลถ้วยลีกครับหรือว่าคาราบาวครับเนี่ยก็ทั้งสองทีมผมมองว่าน่าจะมี rotation กันบ้างโดยเฉพาะทีมอย่างอาร์เซนอลที่จะต้อง rotation เพื่อให้นักเตะได้พักแล้วก็เปิดโอกาสนักเตะดาวรุ่งหรือว่าตัวสำรองเนี่ยได้ลงเล่นกันบ้างนะครับซึ่งก็เป็นธรรมเนียมของอาร์เซนอลแล้วถ้าเป็นเกมบอลถ้วยนะอาร์เซนอลมักจะให้โอกาสผู้เล่นดาวรุ่งก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นเกมในลีกนะราคาน่าจะแรงกว่านี้แต่เกมนี้ครับเป็นเกมคาราบาวครับราคาเลย drop ลงมาที่เหลืออาร์เซนอลต่อที่ราคาปอๆส่วนตัวผมก็ยังมองว่าด้วยสภาพทีมนะตอนนี้ผมมองว่าอาร์เซนอลดูเหนือกว่านะแล้วก็ถ้าเรามาเจาะลึกดูดีครับฝั่งเบรนท์ฟอร์ดณชั่วโมงนี้ฟอร์มค่อนข้างจะห่วยเอาเรื่องเลยฉะนั้นจากราคาที่เปิดมาเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาปอๆส่วนตัวผมมองว่าวันนี้อาร์เซนอลขี้เหร่สุดนะจะทำได้เพียงแค่เสมอแต่ด้วยอาร์เซนอลครับเล่นฟุตบอลเป็นระบบผมมองว่าทรงบอลของอาร์เซนอลยังคงดูดีกว่าฝั่งเบรนท์ฟอร์ดฉะนั้นคู่นี้ส่วนตัวผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับศึกคาราบาวคัพในรอบที่สามอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามแอนฟิลด์จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลรั้งอันดับที่สองของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปแล้วหกนัดชนะห้าเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครยิงได้สิบห้าเสียไปห้าประตูมีอยู่สิบหกคะแนนส่วนฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นำจ่าฝูงรั้งอันดับที่หนึ่งของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับก็แข่งไปแล้วแปดนัดเนี่ยชนะไปเจ็ดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สิบสี่เสียไปห้าประตูมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ สถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับลิเวอร์พูลครับเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดแล้วก็เป็นเลสเตอร์เก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมกระชับมิตรเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไปด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับลิเวอร์พูลครับเก็บชัยชนะไปได้ห้านัดรวดเลยนะโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งผลประกอบการของลิเวอร์พูลในรอบเกมลิเวอร์พูลพาทำเงินไปที่ห้าเกมรวดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มส่วนฝั่งเลสเตอร์ทีมเยือนฟอร์มห้านัดหลังสุดเลสเตอร์ชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะบริสตอลไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของเลสเตอร์ในรอบห้าเกมนะครับเลสเตอร์พาทำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปวันนี้ครับลิเวอร์พูลจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่เดียวก็จะเป็นเตียโกอัลคันตาร่านะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับก็จะมีอิบราฮิมาโกนาเต้จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้ก็คาดว่าจะใช้วาตารุเอนโดฮาวิเอเลียตแล้วก็ไลอันกวาเฟนแบกนะครับแล้วก็สามแนวรุกวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นเบนโดกโคดี้กักโปแล้วก็ดิเอโกโชตาส่วนฝั่งทีมเยือนครับเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของวินเซนโซมาเลสกานะครับวันนี้ครับเลสเตอร์ก็ค่อนข้างจะ full team นะไม่มีรายงานตัวผู้บาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดเลยนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเลสเตอร์จะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับก็จะมีคอนเนอร์โคอาดี้จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนนี้ก็คาดว่าจะใช้ฮัมซาชุดฮิลลี่แฮร์รี่วิงแล้วก็คาซาเล่คาซาเดอีนะครับโดยที่สามแนวรุกวันนี้ก็จะเป็นเคซี่แมกกาเทียเคลิชี่อินเฮนาโชแล้วก็เซฟี่มาวีดีดีนะครับซึ่งราคาคู่นี้ครับก็เป็นลิเวอร์พูลเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะราคาก็ค่อนข้างจะแข็งเหมือนกันนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งลิเวอร์พูลราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด ถ้าเราไปลองฝั่งเลสเตอร์ราคาน้ำก็จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าอยู่คนละระดับดิวิชั่นกันแล้วนะเนื่องจากลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ผลงานของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ถือว่าค่อนข้างจะยอดเยี่ยมผ่านไปหกเกมลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยชนะได้ถึงห้าเกมนะแล้วก็ยังไม่แพ้ใครยิงได้ถึงสิบห้าเสียไปเพียงแค่ห้าประตูแล้วก็เก็บได้ถึงสิบหกคะแนนส่วนฝั่งเลสเตอร์ก็ผลงานดีเหมือนกัน เลสเตอร์อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของลีก แต่ว่าเป็นศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ ซึ่งเลสเตอร์ผ่านไป แปด เกมเนี่ยชนะด้วย เจ็ด แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียว เก็บมาได้ ยี่สิบเอ็ด คะแนนก็ถือว่าเลสเตอร์เป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มร้อนแรงของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ ยิ่งถ้าเรามาส่องฟอร์มกันเล่นก็สอดคล้องกันเลยนะทั้ง สอง ทีมถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีทั้งคู่ แต่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่ฟอร์มสดกว่ามากเลยลิเวอร์พูลครับ ห้า เกมหลังสุดชนะมา ห้า เกมรวด เรียกได้ว่าแต่ละเกมเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยิงมันเหลือเกินนะไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง เอาชนะวิลล่า สามศูนย์ เอาชนะวูฟไป สามหนึ่ง เอาชนะ แอล เอ เอส เค ลินไป สามหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไป สามหนึ่ง เรียกได้ว่าแต่ละเกมเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับค่าเฉลี่ยยิงเกือบ สาม นัดทุกเกม ใน ห้า เกมสุดลิเวอร์พูลนะครับยิงประตูใส่คู่แข่งไปถึง สิบสี่ ลูก เรียกได้ว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลณชั่วโมงนี้ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องบวกกับลิเวอร์พูลครับห้าเกมหลังสุดก็ทำเงินมาที่ ห้า เกมหลังสุดด้วยเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลนี่ก็เป็นขวัญใจนักลงทุนอีกหนึ่งทีมเลยส่วนฝั่งเลสเตอร์ก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันแต่ว่าเลสเตอร์มีเกมที่แพ้ไปหนึ่งเกมจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็เป็นสี่เกมนะที่เลสเตอร์เก็บชัยชนะแล้วก็เป็นสามเกมหลังสุดที่เลสเตอร์เก็บชัยชนะมาสามเกมรวดไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะเซาแธมป์ตันไป สี่หนึ่ง เอาชนะนอริชไป สองศูนย์ แล้วก็เอาชนะบริสตอลไป หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งเลสเตอร์เองก็เป็นอีกหนึ่งขวัญใจนักลงทุนเหมือนกันนะเนื่องจากเลสเตอร์เนื่องจากเลสเตอร์ห้าเกมหลังสุดก็ทำเงินไปที่สี่เกมด้วยแต่ head to head คู่นี้ครับก็เจอกันทีไรมักจะเป็นลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะเหนือเลสเตอร์ได้อย่างสม่ำเสมอโดยที่สี่เกมหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลเอาชนะเลสเตอร์ได้ทั้งสี่เกมรวดแล้วก็เป็นสองเกมหลังสุดที่ลิเวอร์พูลครับทำเงินจากเลสเตอร์ได้บวกกับขุมกำลังในวันนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลนะจะมี rotation ขนาดใหญ่เนื่องจากเจอร์เกนคล็อปเองก็ต้องการให้โอกาสผู้เล่นดาวรุ่งผู้เล่นตัวสำรองแล้วก็ต้องการพักผู้เล่นตัวหลักไว้ด้วยส่วนทางกับฝั่งเลสเตอร์ที่จัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มมาสู้กับลิเวอร์พูลนะแต่ถ้าเรามองดูดีๆนะครับผู้เล่นขุมกำลังตัวสำรองของลิเวอร์พูลเทียบกับเลสเตอร์เนี่ยผมก็ยังมองว่าฝั่งลิเวอร์พูลยังคงดูเหนือกว่าชั้นคนนี้ครับจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกคมลูกครึ่งราคาก็ค่อนข้างจะแข็งส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลนะฮะจะผ่านเลสเตอร์ไปได้ด้วยเกมรุกของลิเวอร์พูลที่กำลังเฉียบคมบวกกับผู้เล่นเกมรุกหลายๆคนของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในช่วง top form ด้วยเกมนี้ผมอ่านว่าหลังเลสเตอร์เอาไม่อยู่แน่จากกำแพงที่ตั้งไว้ลิเวอร์พูลจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยิงสองเม็ดถึงจะได้ทำเงินเกมนี้ผมอ่านว่าอยู่ฝั่งลิเวอร์พูลมีลุ้นมากกว่าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกคาราบาวคัพรอบสามในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ดึกสุดแล้วก็จะเป็นคู่ไฮไลท์ประจำวันนี้เลยนะครับจะเป็นคู่ระหว่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลในรังอันดับที่แปดแข่งไปแล้วหกนัดชนะสามแล้วก็แพ้ไปสามเกมยิงได้สิบหกเสียไปเจ็ดประตูมีอยู่เก้าคะแนนส่วนฝั่งซิตี้รังอันดับที่หนึ่งนำจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกณตอนนี้นะครับแข่งไปแล้วหกนัด ชนะไป หก เกมรวด ยิงได้ สิบหก เสียไป สาม ประตูมีอยู่ สิบแปด คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับนิวคาสเซิลในรอบเกมที่เจอกับซิตี้นิวคาสเซิลไม่เคยเอาชนะซิตี้เลย ดีที่สุดของนิวคาสเซิลก็ทำได้เพียงแค่เสมอไป หนึ่ง เกมนะครับแล้วก็เป็น สี่ เกมแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะนิวคาสเซิลได้ โดยที่เกมล่าสุดเจอกันก็เป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในฤดูกาลครับนิวคาสเซิลเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไป สอง เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นิวคาสเซิลนะครับบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ไปได้ด้วยสกอร์แปดประตูศูนย์ผลประกอบการของนิวคาสเซิลในรอบเกมนิวคาสเซิลพาทำเงินไปที่ หนึ่ง เกมพายกไป สอง เกมพาลบไป สอง เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งแมนซิตี้ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดซิตี้ชนะไปที่ ห้า เกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของซิตี้ในรอบเกมซิตี้พาทำเงินไปที่ สอง เกมพาลบไป สาม เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง สอง ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาววันนี้ครับนิวคาสเซิลจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สาม รายก็จะมีเอมิลคาฟโจวิลล็อก แล้วก็เจออลินตันนะครับซึ่งวันนี้คาดว่าเอ็ดดี้ฮาวก็จะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีเฟเบนชาจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง สาม คนวันนี้ก็จะมีซันโดโตโนรีบูโน่เกมลัสแล้วก็ชอนลองสตาฟโดยที่สามแนวรุกวันนี้ก็จะมีแอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์ไอซักแล้วก็จาคอบเมอร์ฟี่นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาวันนี้ครับซิตี้จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สี่ รายก็จะมีจอห์นสโตนเควินเดอะบอยแบร์นาร์โดซิลวาแล้วก็มาเตโอโกวาซิตนะครับหนึ่งรายที่ติดทะเบียนก็จะเป็นโรดี้โดยที่วันนี้ครับคาดว่าเป๊ปก็จะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีนาธานอาเก้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะใช้คาวินฟิลิปนะครับจะเล่นกลางคู่กับมาทิอุสนุนเยสนะครับโดยที่สามแนวรุกวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นฟิลโฟเดนจูเลียนอันเวเลสแล้วก็แจ็คกลิตหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จะลงลาดตะข่ายในวันนี้ ซึ่งเลยราคาคู่นี้ก็น่าสนใจนะ ราคาก็ค่อนข้างจะสวิงนะครับบางสำนักก็เป็นทีมเยือนอย่างซิตี้ต่อที่ราคาปปบางสำนักก็เป็นซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับแต่ว่าหลายๆสำนักราคาไหลลงนะ ราคาไหลลงมาที่ราคาเสมอ ราคาหน้าตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่ราคาเสมอ ถ้าเราไปวางฝั่งนิวคาสเซิลราคาน้ำก็จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม ถ้าเราไปวางฝั่งซิตี้ทีมเยือนราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง สอง ทีม ถ้ามองถึงผลงานในลีกก็เป็น สอง ทีมที่ผลงานในลีกแตกต่างกันอย่างลิบลับนิวคาสเซิลครับผลงานในลีกก็เรียกได้ว่ายังไม่ปังนะเนื่องจากนิวคาสเซิลสตาร์ทฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดี ผ่านไป หก เกมของนิวคาสเซิลนะครับชนะได้ สาม แล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกมนะ เก็บได้ เก้า คะแนนส่วนทางกับฝั่งซิตี้ที่ผลงาน perfect ten เลยเรียกได้ว่า หก เกมของซิตี้ในลีกยิงได้ สิบหก แล้วก็เสียไปเพียงแค่ สาม ลูกเก็บได้ สิบแปด คะแนนเต็มๆเลยนะบวกกับ head to head ครับคู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นซิตี้เอาชนะเหนือนิวคาสเซิลได้โดยตลอด ยิ่งถ้าเรามาส่องฟอร์มการเล่นก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าซิตี้นะครับฟอร์มการเล่นโหดสัตว์รัสเซียเลย ส่วนทางกับฝั่งนิวคาสเซิลที่ช่วงหลังก็ถือว่ากลับมากระเตื้องบ้าง แต่ถ้าเรามาดู line up นะครับจะเห็นได้ชัดว่านิวคาสเซิลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้เล่นตัวจริง หรือว่าเป็นตัวขุมกำลังตัวหลักในชุดนี้เลย จะส่วนทางกับฝั่งซิตี้ที่วันนี้ครับเป๊ปก็ rotation ค่อนข้างจะเยอะเลย โดยเฉพาะในแผงหลังกับแผงมิดฟิลด์นะวันนี้ครับจะไม่มีโรดี้หัวใจแดนกลางของฝั่งซิตี้นะครับก็จะเป็นโอกาสของมาทูตุนเยสกับคาวินฟิลิปจะเล่นในตำแหน่งนี้นะครับแต่ว่าเกมรุกของซิตี้ก็ยังคงอันตรายเช่นเดิมเนื่องจากวันนี้ครับซิตี้ยังคงมีฟิลโฟเดนจูเลียนอัลวาเรสแจ็คกริลิชแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์เกมรุกเนี่ยซิตี้น่าสนใจอยู่แล้วแต่ว่าเกมรับผมมองว่าซิตี้วันนี้อาจจะเจอปัญหาแน่นอนบวกกับราคาที่ไหลวันนี้ ปกติแล้วเนี่ยซิตี้จะต่อแพงกว่านี้ครับยามที่เจอกับนิวคาสเซิลซึ่งปกติถ้าเจอในเกมลีกนะครับเกมนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นแมนซิตี้บุกมาต่อที่ครึ่งควบลูกหรือว่า หนึ่ง ลูก หรือว่าไปที่ลูกควบก็ได้นะ แต่อย่างที่บอกครับวันนี้ซิตี้ rotation ก็ค่อนข้างจะเยอะ ผมมองว่าสมดุลของซิตี้น่าจะขาดหายไปบ้าง ซึ่งราคาณตอนนี้ก็มาอยู่ที่ราคาเสมอนั่นบ่งบอกว่าวันนี้อาจจะเป็นเพราะ line up ของแมนซิตี้นะครับที่จัดชุดผสมมาลงเล่น แต่คู่นี้ครับก็มีโอกาสสูงมากนะที่จะไปออกที่หน้าเสมอ แต่ถ้าจะมีผู้ชนะใน เก้าสิบ นาทีผมมองว่าวันนี้ซิตี้ก็ยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง ห้า คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันจะพลิกล็อกก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับแอสตันวิลล่ากับเอเวอร์ตันคู่นี้เรทเปิดมาเป็นวิลล่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แอสตันวิลล่าคู่ที่สองครับเชลซีกับไบรตันคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเชลซีต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ไบรตันคู่ที่สามครับเบรนท์ฟอร์ดกับอาร์เซนอลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อาร์เซนอลคู่ที่สี่ลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลและคู่ที่ห้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมยืนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเน็ตหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไป อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันด้วยนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนก็ได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ